ห้วยยอดนี้ลือเลืองเรื่องพอเพียงจัดเรียบเรียงดำรงชีพ ตามพอสอน คำดำรัสห้วยยอดคิดจิตจำนองแผ่นดินทองครองคุณธรรม นำชีวี นายสมปองห่วงจริงคือผู้นำพาก้าวหน้าเด่นสง่ารัวข้าวแดง ประจักษ์สี นำองค์กรมีหลักธรรมโดยสร้างความดีบารมีห้วยยอดนี้ ที่ลือนาม
โรงเรียนห้วยยอดได้บริหารจัดการและดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมนำสู่เป้าหมายเพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมที่ดีงามให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยกำหนดคุณธรรมเป้าหมายได้แก่คุณธรรมสี่ประการ พอเพียงมีวินัยสุจริตจิตอาสา ที่จะขับเคลื่อนให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบผ่านกิจกรรมการดำเนินงานดังนี้ จัดทำแผนงานโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมเป้าหมายในระดับองค์กร ประกาศเจตนารมณ์คุณธรรมเป้าหมายขององค์กร จัดทำคำสั่งมอบหมายงานต่อคณะกรรมการดำเนินงานตามแผนงานและโครงการส่งเสริมคุณธรรมที่กำหนดไว้อย่างต่อเนื่องเช่นกิจกรรมจิตสาธารณะกิจกรรมห้องเรียนสีขาว กิจกรรมโรงเรียนสุจริต กิจกรรมห้าสอ การอบรมวินัยเชิงบวกการจัดการเรียนการสอนธรรมศึกษา จากการที่โรงเรียนนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการขับเคลื่อนการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม ส่งผลให้โรงเรียนมีผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรมตามแผนส่งเสริมคุณธรรมที่กำหนดไว้ดังนี้ ได้รับรางวัลชนะเลิศกิจกรรมบริษัทสร้างการดีระดับภาคใต้ ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนประเภทสถานศึกษามัธยมศึกษาขนาดใหญ่ระดับทอง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลระดับประเทศโรงเรียนคาร์บอนต่ำลดการใช้พลังงานไฟฟ้าที่โรงเรียน โรงเรียนมีระบบติดตามการประเมินผลและจัดทำรายงานแผนการดำเนินงานตามโครงการกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างองค์กร กิจกรรมอบรมด้านคุณธรรมจากองค์กรภายนอกอบรมความรู้เรื่องการทำใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์โดยสำนักงานขนส่งอำเภอห้วยยอดการรายงานติดตามของเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนมีการยกย่องเชิดชู ครู นักเรียน บุคลากรทางการศึกษา ในการส่งเสริมคุณธรรมเป้าหมาย จนเป็นแบบอย่างได้ เช่น การมอบเกียรติบัตร ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้ บูรณาการทักษะชีวิต ครูดีไม่มีอบายมุข มอบเกียรติบัตรนักเรียนได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นระดับประเทศ นักเรียนได้รับรางวัลวัฒนธรรมวินิต และนักเรียนเก็บเงินได้คืนเจ้าของ โรงเรียนมีผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม จากการจัดกิจกรรมตามแผนที่กำหนดไว้ ได้มีการเพิ่มประเมินคุณธรรมเป้าหมาย และกิจกรรมสามมิติ หลักธรรมทางด้านศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีวัฒนธรรม จนสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ สามารถถ่ายทอดสู่องค์กรอื่นๆได้ ได้แก่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้โรงเรียนอื่นๆ มาศึกษาดูงานตลอดปี จากการดำเนินงานตามแผนโครงการคุณธรรมต่างๆ โรงเรียนสามารถขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมตามแผนที่กำหนดไว้ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมกับการมีส่วนร่วมของบ้าน วัด โรงเรียน และชุมชน ภายใต้แผนส่งเสริมคุณธรรม ส่งผลให้เกิดผลเป็นรูปธรรมอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลสืบไป
โรงเรียนห้วยยอดขอประกาศเจตนารมณ์ว่าจะพัฒนาองค์กรให้เป็นองค์กรคุณธรรมสี่ประการ คือ พอเพียง มีวินัย สุจริต และจิตอาสา โดยขับเคลื่อนผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และสนองแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ อีกทั้งเสริมสร้างความเป็นพลเมืองดีของชาติต่อไป